ที่เห็นสองคนบนเวทีนึกถึงภาพศิลปินสองคนบนเวทีหนึ่งก็คือริกกี้ริกกี้มาร์ตินนะครับสองคือแจ็ค
ที่มีหลานแล้วก็เขาได้ต่อสู้จนได้เอ่อเป็นผู้ชนะคราวนี้ก็ ดีใจค่ะคือไม่ได้คิดว่าเขาจะได้ ไม่ได้คิด
แล้วนัทเขาเรียนหนังสือเก่งมากนะคะเขา
ไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะได้ แต่เขาได้พยายามก็เอ่อดีใจและเห็นใจที่เขาได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วก็ได้เป็น the winner นะคะ
อวยพร
อวยพรพี่นัทนิดนึงครับอวยพรให้
ก็ขอให้นัทเอ่อ อะไรนะต้องตั้งตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้เป็นคนของประชาชนนะคะ
และขอบคุณมาก
อันนี้
เข้ามาใกล้
พูดถึง
อันนี้ย่ามาจากนิวยอร์ก
อ่า
แม่น้อยมาจากนิวยอร์กเนี่ยเขาเป็นคน
นะคะประกาศในหนัง
แล้ว
ดูแลน้องนัทที่นิวยอร์ก
อ๋อนี่เลย
แล้วหนูต้อง speak English ด้วยไหมคะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
คุณย่าครับอยากให้คุณย่าพูดถึงพี่นัทนิดนึงครับว่าตอนที่ตอนที่ตอนที่พี่นัท
ค่ะค่ะ นัทเนี่ยนะคะตอนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยนะคะพอไปใหม่ๆเนี่ยเขาเรียนภาษาอังกฤษยังเรียนไม่ได้อะแล้วเขาก็ใช้ความพยายามมากเลยเข้าไป high school ชั้นแปดแล้วไปเรียนโรงเรียนประจำนะคะแล้วก็พาเขาไปดูละครบรอดเวย์ทีแรกเขาไม่ยอมไปบอกไม่ได้ย่าซื้อตั๋วไว้แล้วร้อยสิบเหรียญจะต้องไปจะต้องบังคับ
เอาไหมคะใส่เดี๋ยวนี้เลยไหมคะ ไม่เอาแล้วเหรอฮะ
เออ เขาก็ต้องไปดูใช่ไหมคะพอไปดูเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเก่งนะย่าคนที่เขาเล่นละครบรอดเวย์เนี่ย
สวัสดีค่ะแฟนๆของนัททุกคนเลยนะคะตอนนี้นะคะนัทยัง
ทั้งร้องด้วย ทั้งพูดด้วยเนี่ยเก่งมากเลยพอเขากลับเข้าไปโรงเรียนเขาก็บอกว่าเขาจะขอให้ครูเนี่ยมาจ้างครูมาสอนร้องเพลงที่โรงเรียนนะคะ
มาไม่ถึงค่ะ ยังกำลังเดินทางอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ด้านข้างเรามี อาหารนะคะแล้วก็ของว่างเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้หิวแล้วนะคะ
พอเขา แล้วเขาทำอะไรเขาต้องทำให้ได้พอจ้างครูมาสอนเสร็จเขาก็ได้เป็นพระเอก
รองท้องก่อนดีกว่านะคะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดน้องนัทมาแล้วเนี่ย
ที่ที่โรงเรียนเขาเรียนเนี่ยมี
จะเรียกว่าไม่มีสมาธิกับการ
มีครูบรอดเวย์สอน
หรือว่าหิวท้องของตัวเองเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะเปล่าๆนะคะ
เรื่อง In the Wood เขาก็เป็นพระเอกแล้วเขาก็เชิญบอกว่าให้ย่าไปดูเขาเขา
เชิญเลยนะคะแวะมาทานกันนะคะนี่มีทั้งป๊อปคอร์นนะคะผัดไทยเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะเชิญกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะนัทก็จะมาถึงแล้วนะคะ
ทั้งร้องด้วยทั้ง ทั้งแสดงด้วยเนี่ยเขาทำได้ดีที่สุดแล้วก็รู้ว่าถ้าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขา ทำได้ค่ะ ขอให้นัทมีความสุขมากๆนะแล้วย่าดีใจมากเลย
แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ที่เห็นนัททำอะไรแล้วนัททำได้อย่างเงี้ย
ขอบคุณคุณย่ามากเลยครับขอบคุณมาก
จะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป ฉันรู้ดีว่าบางทีมันก็ดูเหมือนง่ายแต่ฉันจะพยายามที่จะพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง ให้หมดทั้งหัวใจ โอ้ แต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันก็หายไป พูดแทนนะได้ไหมครับ อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากได้ยินอีกครั้ง ว่า แม้จะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใคร ไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจ ฉันจะเป็นอย่างนี้ จะ ตลอดไป แต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไร ต้องพูดคำนั้นเสียงฉันก็ หาย อ่านปากของนักนะ ว่า อยากได้ยินอีกครั้ง ว่า แม้จะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใคร ไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจเพราะนั้นจะเป็นอย่างนี้ จะรักเธอ ตลอดไป
นี้ได้จากที่ไหนคะ
ได้จากเนี่ยครับนะในหนังสือที่น่ารักของพวกเราทุกคน ขอบคุณที่เผื่อแผ่มาถึงกันนะครับขอบคุณมาก
เผื่อแผ่มาทางนี้บ้างนะคะยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> อยากมีเหมือนกันนะคะเมื่อคืนไปดูไหมคะ
ไปครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากนะครับสนุกที่กรุงเทพเลยนะครับแล้วก็บินตามกันขึ้นมานะครับจากกรุงเทพแล้วก็คอนเสิร์ต
ไปบังกล้องหลักเขา
ทุกครั้งที่ได้ดูพี่NATแสดงคอนเสิร์ตก็เป็นความสุขอยู่แล้วทุกครั้งก็สนุกมากๆเมื่อคืนที่แทบไม่ได้นั่งกันเลยเสียตังค์เป็นร้อย
ไม่ได้ไม่ได้บังกล้องหลักเขา
ไปยืนเต้นกันมีความสุขมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครออกค่าตั๋วเครื่องบินคะตั๋วอะไรคะ ต้องถามก่อนตั๋วอะไรคะ
ผมไม่มีครับผมไม่มี
อ่าออกกันเอง
ทุบกระปุกมาเลยครับถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรกินนะคะเนี่ยแหม
สะสมมาเยอะแล้วไม่เป็นไร
โอเคเพื่อนนะทำได้แน่น เอาไป